โอ้โห มาสอนป้ากุ้งกับน้องพิงพี่หน่อยนะ เอ้าแล้วทำไมไม่ใส่แว่นตา แค่ไหนอะกี่เมตรนะไม่ลึกอะ ที่ไปเล่นเมื่อวานน่ะเหรอ นะ โอ้โห ป้ากุ้งเห็นน่ะน้ำมันใสมากเลยใสจนเขียวอะ อยากไปเล่นด้วยจัง น่ะ เห็นไปถ่ายรูปกับพวกไดโนเสาร์ตั้งเยอะนะไม่กลัวแล้วเหรอ ตอนนั้นก็บอกว่าของปลอมของปลอมก็ยังกลัวอยู่นี่ ตอนนั้นน่ะ หือ เหรอ เอ้าตัวนั้นมันก็ของปลอมเหมือนกันทำไมกลัว แล้วตอนนี้ยังกลัวไหม เนี่ย อันนั้นมันก็ของปลอมไดโนเสาร์มันไม่มีแล้วของจริงมันตายไปหมดแล้วมันสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว ไม่รู้มันสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว มีแต่ของปลอม แล้วเป็นไงไปอยู่ทะเลชอบไหม แต่ก่อนนะเห็นแบบอยากไปทะเลอยากไปทะเล แล้วไปอยู่ทะเลอยากกลับมาไหมอยากกลับมาบ้านไหม กลับมาอุบล โอ๊ย แล้วบ้านที่น้องปิมอยู่อะมันใกล้ทะเลไหม ใกล้แค่ไหน ประมาณจากบ้านอาชุมอะไปบ้านใคร ไปบ้าน ใครนะ อะตอมไหม อ๋อใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ บ้านยาย อ๋อบ้านใครนะ นิวตัน บ้านยายสวยน่ะเหรอ ทำไมใกล้ขนาดนั้นน่ะ เนาะ อืม ทะเลเยอะที่สุดแต่ที่ อ๋อ แล้วสวนน้ำที่อื่นมันไม่สนุกเหรอ อืม งั้น งั้นก็ติดใจไอ้สวนน้ำเมื่อวานนะสิ เอาให้เห็นหน้าดีๆสิกล้อง อะไรนะ บ้านอะไรคะ บ้านที่จะซื้อ แล้วมันโยกหรือยัง ไหนโยกให้ดูหน่อย เอาเชือกนะไปมัดใส่กับประตูเลย ไม่แปรงฟันหรือเปล่า เหงือกเป็นแผลน่ะไม่แปรงฟันหรือเปล่า อืมแล้วหนูแปรงเกลี้ยงไหมอะแปรงสะอาดไหม อืม แล้วเครื่องทำน้ำอุ่นนะใช้ได้หรือยัง แล้วแม่เปรี้ยวโทร แม่เปรี้ยวโทรไปบอกเขามาดูให้หรือยัง เออเหรอเอาพี่ปิมไปอะไปเข้าห้องน้ำมาแล้วเหรอ หึ ไปเข้าห้องน้ำ อ๋อ เอาแล้วไปเปิดน้ำอุ่นนะเหรอถึงรู้ แล้ววันนี้ไปเที่ยวไหนเนี่ย นอนเฝ้าพิมพี่อยู่เดี๋ยวป้ากุ้งจะไปกินข้าว สั่งข้าวมา กะเพราตับไก่ ไม่มีเดี๋ยวเอากล้องลงไป เอากล้องลงไปดูวิ่งไปเอาข้าวแป๊บเดียวก็วิ่งขึ้นมา แล้วหนูกินข้าวหรือยังอะลูก เอาแล้วไม่มีอะไรกินรองท้องก่อนเหรอ แล้วก็จะหิวอะสิ อืมแล้วแม่จะให้กินกี่โมงอะเนี่ย มันก็นาน ให้ดู หน้าตีมากเลยนะเวลาร้องไห้ ไปถามแม่เปรี้ยวดูดิจะได้กินข้าวกี่โมง 11:15แล้ว อืม แล้วไม่เปิดแอร์เหรอวันเนี้ย อืม ไม้ตีแมลงวัน ง่วงนอน พรุ่งนี้ไปโรงเรียนใช่ไหมเนี่ย พรุ่งนี้เปิดเทอมเหรอ พรุ่งนี้เปิดเทอม คุณครูให้ไปเรียนอะไร แล้วมาเรียนแล้วเรียนทำอาหารทำอะไรเป็นบ้างอะ โอ้โหแล้วทำเป็นไหม คุกกี้ อืม เออป้ากำลังจะถามว่าเธอจะเป็นผู้หญิงไปเล่นฟุตบอลด้วยเหรอ ฮูลาฮูปยังเล่นเป็นไหมตอนเนี้ย ฮูลาฮูปอะยังเล่นเป็นไหม ไหนทำให้ดูหน่อย เดี๋ยวไปเอามาให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อยสิ ไปหาก่อน ว้า คงง่วง ยายโทรหาหรือยังอะ ไหน13 นาที งั้นเดี๋ยวน้องตื่นป้ากุ้งโทรหาใหม่ก็ได้ หนูจะไปอาบน้ำหรือยังอะ ไหนดู ไปสิไปถามแม่ ไปถาม จะให้อาบน้ำกินข้าวหรือยัง ไปเดินไปด้วยเอากล้องไปด้วย อืม โอเค งั้นเดี๋ยวพ่อกุ้งก็จะไปกินข้าวเดี๋ยวน้องตื่นโทรหาใหม่นะคะ บ๊ายบาย ค่ะจุ๊บจุ๊บ คิดถึงนะคะ จ้า